สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนมาเจียวหอมแดงนะคะ เจียวยังไงให้สีเหลืองสวยน่าทาน แล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนง่ายมาก เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
เพื่อความสะดวกและเข้าใจง่ายนะคะ เจ๊ปานจะใช้หอมแดงประมาณ 100 กรัม หรือประมาณ 1 ขีดนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะทำการปอกเปลือกหอมแดงออกก่อน เสร็จแล้วนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำหอมมาหั่นซอยนะคะ ให้เป็นแว่นๆบางๆ แบบนี้นะคะ หรือถ้ามีเครื่องทุ่นแรงนะคะ ใช้แบบที่ใสแบบเล็ก ๆ แบบนี้ก็ได้ค่ะ สะดวกมากแล้วก็ได้ความหนาที่เท่าๆกันนะคะ ผลงานก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะเอาหอมแดงใส่ลงมาในถาด หรือว่าจานใหญ่ๆก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เข้าสู่ขั้นตอนสำคัญนะคะ เนื่องจากหอมแดงเขามีน้ำ มันมีน้ำอยู่ในตัวหอมแดง เราจะเอาทิชชู่มาซับให้น้ำเนี่ย ระเหิดเข้ามาอยู่ในทิชชู่ให้มากที่สุดนะคะ ใช้วิธีขยำเบาๆ ไม่ให้ตัวหอมแดงช้ำนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าตัวกระดาษเนี่ยเปียกเลยนะคะ ที่ซับน้ำจากหอมแดง ซับน้ำจนแห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้หอมแดง 100 กรัม กับการเทเกลือลงไป1ช้อนชานะคะ เพื่อที่จะให้เขาเก็บได้นาน อันนี้คือเคล็ดลับเลย และใช้แป้งในการทำให้เขากรอบนะคะ อันนี้เจ๊ปานใช้แป้งข้าวเจ้า จะเป็นแป้งทอดกรอบหรือแป้งสาลีก็ได้ค่ะ โรยลงไปให้ทั่วๆเลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าเบาๆ ให้เข้าเนื้อกันระหว่างแป้งเกลือแล้วก็หอมแดงนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็เอาหอมลงทอดเลยค่ะ ค่อยๆใช้ตะหลิวนะคะ คนให้กระจาย ไม่ให้ติดกันเป็นก้อนนะคะ ตอนนี้เจ๊ปานก็ได้เจียวมาประมาณสัก 5 นาทีแล้วนะคะ หอมก็เริ่มจะเหลืองละ แล้วก็เริ่มจะกรอบแล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มลดไฟให้เบาลงนะคะ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวหอมจะไหม้ ได้หอมเจียวสีแบบนี้แล้ว เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่นานน้ำมันมันร้อนเดี๋ยวมันจะยิ่งเหลืองแล้วก็สีเข้มขมนะคะ เอาขึ้นเลย ผึ่งใส่จานให้หายร้อนนะคะ หน้าตาดีมากเลยค่ะ กรอบๆหอมๆ เหลืองสวยมาก จะหยิบมาชิมนะคะเพื่อนๆ กรอบมาก กรอบอร่อยหอม เจียวไว้เยอะๆแล้วก็หากล่องมาใส่นะคะ ภาชนะมีฝาปิดกระปุกอะไรก็ได้ แช่ตู้เย็นหรือจะเอาไว้ข้างนอกก็ได้ค่ะ หรือว่าจะต่อยอดทำขายก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปเก็บหอมแดงก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ